สวัสดีอาจารย์นักศึกษาและผู้ที่สนใจภาษาไทยวัฒนธรรมไทยทุกคนครับ รายการ Up-To-Date Thailand นำความรู้เกี่ยวกับภาษาไทย วัฒนธรรมไทยมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ ความหวานและก็ความเย็นด้วย เพราะว่า คำศัพท์ที่นำมาฝากวันนี้ก็คือคำว่า น้ำแข็งไส น้ำแข็งไส น้ำแข็งใสเนี่ย มันคือของหวานที่ได้จากการเอา นำเอาก้อนน้ำแข็งนะไปใส่ ไปใส่ผ่านมีดนะครับแล้วก็ มันจะได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็ นำมาราดด้วยน้ำหวานหรือว่านมข้นหวาน น้ำแดงน้ำสีก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีเครื่องประกอบประกอบด้วยเช่น อาจจะเป็นเม็ดบัวเชื่อม ถั่วแดงต้มเชื่อมน้ำตาลหรือจะเป็นพวก ลูกชิด นะครับ ก็ ตอนหลังก็มีขนมปังด้วยนะครับ เอ่อเหตุผลว่าทำไมต้องเรียกน้ำแข็งใสก็เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการนำก้อน น้ำแข็งไปใสนะคำศัพท์คำหลักของมันคือคำว่าใสนะใส นะครับคือนำก้อนน้ำแข็งเนี่ยไปใส นะครับมันเป็นแบบนี้ครับ ไปใส่ผ่านมีดแล้วก็มันทำให้น้ำแข็งเป็นฝอยหรือว่าเป็นเกล็ดบางๆเหมือนกับเกล็ดหิมะนั่นเอง บางทีฝรั่งคำศัพท์ฝรั่งก็เป็น snow ice นะครับก็เป็นเกล็ดน้ำแข็ง นะ มาดูรูปร่างของอุปกรณ์ในสมัยก่อนนะครับตอนที่ยังไม่มีเครื่องใช้ที่เป็น ไฟฟ้าหมุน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 ให้มันเป็นเกล็ดเนี่ย คนไทยเขาทำแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าม้าใส่น้ำแข็งนะครับ ก็คือ ก็คือหน้าตาแบบนี้ครับ นะ ก็มี ก็มี อันนี้เขาเรียกว่าม้าม้าใส่น้ำแข็งนะม้า ตัวม้าเนี่ยจะมีมีดอยู่ตรงนี้มีมีดนะครับ และตรงบริเวณนี้มีดนะครับเราเด็ก มีดแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมือมือจับ มือจับก็ ตรงมือจับเนี่ยเขาจะ ตอกตะปูไว้ นะครับ หรือบางทีก็เอาฝาจีบนะครับฝาจีบก็คือฝาพวกน้ำอัดลม โซดานะครับโซดา เอาฝาพวกนั้น ตอกเข้าไปเวลาเราไปกดน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะตรึงเข้าไปฝังในเนื้อน้ำแข็งแล้วเราก็สามารถจะจับแล้วก็เลื่อนไปได้ นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า ม้าใส่น้ำแข็งนะครับ ถ้าผมปิดก็ดูแบบนี้นะครับ นะฮะน้ำแข็งนะเป็นน้ำแข็ง สีขาวน้ำแข็งแล้วก็เวลาเราเลื่อนไปเนี่ยใสไปใสก็คือเลื่อนแบบนี้ใสไป มันก็จะเกิดเป็น ใสไปแบบนี้นะครับมันเวลาใสไปตรงนี้เป็นเป็นมีดสีชมพูเนี่ยเป็นมีดมันก็จะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ร่วงลงมานะครับก็จะมีก็จะนำเอาถ้วยเอา เอาชามก็ได้มารองรับไว้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะได้น้ำเกล็ดน้ำแข็งเต็ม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 แบบนี้เลยนะครับเอาไปปรุงใส่น้ำหวานใส่น้ำ นมข้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของมัน อันนี้ทำไมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับสังเกตดู เวลาคนเขียนเนี่ยจะเขียนผิด นะครับแม้กระทั่งในระบบ ยกตัวอย่าง ในระบบ แอปพลิเคชัน Google Translate เนี่ย เวลาอยากจะได้คำศัพท์อะไรเนี่ยเราสามารถจะเขียนหรือไม่ก็ใช้เสียง เขียนได้ สมมุติผมอยากจะเขียนคำว่าน้ำแข็งใสแต่สมมุติไม่ทราบนะไม่ทราบว่าเขียนยังไงเนี่ยผมก็ใช้วิธีการนี้ก็คือว่ากดไปที่ไมโครโฟนแล้วพูดว่า น้ำแข็งใส ได้เลยครับน้ำแข็งใสเป็นภาษาไทยนะแล้วเป็นภาษา จีนว่า
刨冰。
เป่าปิงเป่าปิงนะครับ น้ำแข็งใสแต่ว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันผิด นะครับผิดเหตุผลก็คือว่ามันจะต้องเขียนด้วยไม้มลายแต่ว่าระบบที่เขาทำไว้เนี่ยมันกลายเป็นไม้ม้วนนะครับ แล้วความผิดเนี่ยมันก็มีพบเห็นหนาหูหนาตามากขึ้นเพราะว่า เมื่อคนไม่ใส่ใจในการเขียนเนี่ยมันก็จะทำให้การเขียนผิด เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ดีหรืออาจารย์ก็ตามที่จะต้องสอนนักเรียนหรือเวลา จบไปแล้วไปทำงานในองค์กรในบริษัทต่างๆเนี่ยถ้าเหตุมีเหตุจะต้องเขียนคำศัพท์ที่พาดพิงถึงสิ่งนี้เนี่ย ก็จะต้องเขียนด้วยไม้มลายนะครับ มัน มันไม่ผิดรุนแรงแต่ว่าเขาจะมองว่า ถ้าเราเขียนถูกมันก็จะดูมีเสน่ห์แต่ถ้าเขียนผิดเนี่ยคนคนที่รู้ภาษาไทยก็จะ ดูถูกว่าว่าทำไมเขียนไปเรียนที่ไหนมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อ เสียหายส่วนตัวด้วย ของบริษัทด้วยนะครับก็อยากจะให้ มีการเขียนให้ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับนี่ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีน้ำแข็งใสหน้าตาเฉยเลยต้องต้องเป็นไม้มลายนะครับ หรือ น้ำแข็งใสเห็นไหมครับ ใส่ตัวนี้เป็นไม้มลาย น้ำแข็งใสสิบบาทรวยหน้าร้อน พวกนี้ หาพบเห็นได้มากในสื่อออนไลน์ซึ่ง เขาไม่ทราบที่มาของการเขียนเพราะฉะนั้น ก็เสียเวลาเท่ากันแหละจะใส่ไม้ม้วนหรือไม้มลายแล้วออกเสียงเหมือนกันแต่เบื้องหลังของมันอ่ะเบื้องเบื้องหลังของความหมายอ่ะมันต่างกันนะ ใน ในพจนานุกรมก็แยกความหมายของการเขียนไม้มลายกับไม้ม้วนดังนี้นะครับ ถ้าเป็นใสที่เป็นไม้มลายเนี่ยมันแปลว่าผลัก ครูพงษ์เรียกว่าผลักในแนวราบก็คือไม่ใช่ผลักแบบนี้หรือ กดแบบนี้แต่ผลักไปแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะต้องมีมีมีฐานรองรับด้วยถึงจะเรียกว่าใสนะครับเหมือนกับเราเอากบไปใส่ไม้ก็เรียกว่าใสเหมือนกัน ทำให้เคลื่อนในแนวราบนะครับ อันที่สองมาคำว่าใสเนี่ยนะครับ คำว่าใสเนี่ยมันหมายถึงอ่า อ่าเป็นคำโบราณปัจจุบันนี้เราไม่ใช้กันแล้วนะครับก็คือคำเรียกลูกชายคนที่สี่นะครับถ้าเป็นสมัยโบราณโบราณเนอะนะครับในเอกสารเก่าเนี่ยเขาจะบอกว่าอ้ายยี่สามใสงัวลกเจ็ดแปด เจ้าหรือเจ้าจงหรือจงนิงสองนะครับอันนี้ก็เป็นคำโบราณ ปัจจุบันเราก็เลิกหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใสไม้ม้วนเนี่ยมันจะมีความหมายว่า แปลว่าผ่องแปลว่าแผ้วแปลว่ากระจ่างเช่นฟ้าใสสดใสใจผ่องใส นะ แล้วก็แปลว่า ซึ่งแลเห็นได้ทะลุหรือว่าโปร่งนะครับเช่นแก้วที่มันมองเห็นได้ ทะลวงไปเนี่ยก็เรียกว่าใส กระจกใสเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญของการเขียนที่ถูกต้องนะครับก็ เอานำมาฝากไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ